สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง มื้อนี้ทิพจะเฮ็ดข้าวเปียก แต่ว่าข้าวเปียกนี่จะคั่นเองพี่น้อง ทิพจะคั่นเองเด้ ลองเบิ่งว่าสิเป็นบ่เฮ็ดน้องอูเพิ่นมักคั่นกินเองอยู่เนาะแต่ว่าทิพบ่เคยคั่นจักเทื่อเคยคั่นข้าวซอยตอนนั้นแต่บ่เป็น แต่ว่ามื้อนี้สิลองคั่นเส้นข้าวเปียกเบิ่งคือสิง่ายอยู่ เส้นข้าวเปียกนี้จะใส่แป้งข้าวเหนียวแล้วก็แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งมันสามอย่างเนาะแต่ว่าแป้งมันนี่ทิพย์ซื้อมาเพื่ออีกถุงหนึ่งเพราะว่ามันสิได้ใส่ตอนโรยแป้งหั้นนะ
จักไม่กินนะ
พอดีว่า เอฟ ซี นั่นฝากเงินมาซื้อหวยลาวพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ถือดอก แต่ว่าเราเพิ่นก็ส่งเงินมาแทนที่ซื้อให้หั้นแล้วก็เพิ่นว่าเหลือหน่อยหนึง <laughs> เพิ่นว่าอยากกินหยังก็กิน ก็เลยคือจะกินข้าวเปียก เพราะว่ากินข้าวเปียกหลายมื้อแล้วพี่น้องซื้อมากินหั้นนะก็เลยแบบเอออยากลองคั่นข้าวเปียกกินเองที่ว่ามันเป็นเส้นคั่นใหม่นะมันสิใสๆหั้นนะบ่ฮู้ว่ามันสิใสหรือบ่เด้นี่ก็ผักเนาะผักที่ว่ายังบ่มีอยู่ในสวนที่เอาหงามันกะไว้อยู่ตัวเนี้ยกับสลัด แต่ก่อนเคยปลูกสลัดแล้วบ่ได้กินก็เลยบ่ได้ปลูกพี่น้องกับมักถั่วมักถั่วนี่ก็บ่ทันได้ปลูกใหม่
น้ำปิ
เนี่ยกับปอกกะปิเนาะเนี่ยแล้วก็
ไม่ถูนั่น
อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นแล้วก็หัวบัวใหญ่นี่มักนาวเราก็ยังบ่ทันมี แต่ว่าที่มาซื้อเส้นมาเพื่อถุงหนึ่งเพื่อว่าทิพคั่นบ่เป็นนะมันจึงบ่ได้เสียเวลาไปซื้อใหม่
เลือก
แล้วก็อันนี้มันกระดูกเนาะกระดูกกระดูกแล้วก็เนื้อหน่อยนึงเอามาผักใส่ตอนต้มน้ำเนี่ยพี่น้อง ส่วนอันนี้ทิพจะมาคั่นส้มเอ้า
ตายนี่เยอะ
คือบ่เห็นอ่ะนะมะเขือ
มันมาอยู่บุ้น
ถ้าใส่ในนี่เออมะเขือดิทิพจะคั่นส้มใส่มะเขือนี่
เฮ้ย
นี่แล้วก็ อันนี้แม่นองุ่นนู่นเป็นตาแสบบ่พี่น้อง
นางก็จะมา นับ
เห็นเขาเจ้าล้างหั้นนะต้องล้างด้วยแป้งมันจั่งสิออกเดี๋ยวสิลองเบิ่ง
อย่านั่งดีๆ
ซื้อมา ให้ทีมงานเกี่ยวข้าวกิน
เออพระนางประชาชนตัว
กับอันนี้ บัดนี้สิมาเริ่มคั่นแป้งพี่น้องชาไปข้างหม้อไปขาดังไฟอันนั้นเด้อแต่ละมื้อนี่ซาได้พี่น้องดังไฟหนึ่งเขาดังไฟปลาสิค้างน้ำไว้
ห้อง ให้กินก็เป็นนะ
อืมที่เห็นเขาเจ้าว่าเวลาสิล้างองุ่นให้มันสะอาดนี่ล้างใส่แป้งมันเนาะเออจะมา จะมาแช่ใส่แป้งมัน
อืมโอ้ยไรมากเลย
เราก็เอาน้ำใส่เนาะแม่นบ่นี่ เห็นเขาเจ้าเฮ็ด
ไหน
ต้องแช่ แช่ไว้ก่อนเนาะแช่ปะไว้ตัวนี้เป็นกระดูกพี่น้องที่จะผักแล้วก็ต้มไว้ก่อน มื้อนี้หันตัดข่าวได้นะพี่น้อง
ปลาให้มัน
ตอนนี้หมอผลแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิอู้ผลแห้งเนาะอันนี้ขนอกกับหัวปัวใหญ่เดี๋ยวสิเอากระเทียมมาใส่อีกกระเทียมเจียวใส่น้อยหนึงพี่น้องมันหอมแล้วก็หมูของเราเอาลงไปเลยในนี้ก็จะมีหมูหมูที่เป็นสีนแล้วก็หมูที่เป็นกระดูกอันนี้น้ำหอนพี่น้องเขาก็สิต้มต้มต้มแล้วก็บัดหมูมันสุกแล้วก็จึงเอาออกมาจีกเดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำข้าวเปียกเอาโตทงเจาะแล้วนี่แหละเนาะสิมาขันเส้นขังทำอิฐ
โอ้มินไหน
เคยขันได้นี่พี่น้อง
โอ้มินบ่พ่อดูเลย
ก็จะใส่แป้งสิงคโปร์กับแป้งข้าวเจ้า
แต่กินมือบ่
ฉันเอาแป้งข้าวเจ้า
มือไปนานดู
นี่แป้งข้าวเหนียวเฮ็ดมือเปื้อนหนาโดยเอ้ย
มือดำคือกูดิบอกแล้วไปหลังไปดำได้จ้ะไปหลังไงหันหันหน้ามันบ่
ดำบ่ดำก็บ่ให้จับมันบ่แม่นแนวจับอุ้ย
มาเอง
นี่พี่น้อง
มันขี้กันเลยวะ
อืมใส่แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันคนละทงแต่ว่าทงหั้นบ่เต็มปานใดอัน
พอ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 แล้ว
อันนะแต่ว่าที่เพี้ยนสูตรหนึ่งก็เจ้าก็บ่ได้ใส่หลายแล้วก็เราจะใส่แป้งข้าวเหนียวน้อยหนึ่ง
แต่อันนี้ แป้งมันนี่ค่ะป่ะ
พอแล้วแป้งข้าวเหนียว บ่ได้ใส่หลาย
แป้งมัน แบบเหนียว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วบ่ได้ใส่พอแล้ว อ่าบัดนี้เราก็สิมาคน
อืมเขากัน
คนแป้ง
มันเอามันนายเสร็จงานเนี่ย
เราบ่มีอันตีแป้งพี่น้องสิเฮ็ดเส้นข้าวเปียก
เอ้าเจ็บข้าวเปียก
อย่าเฮ็ดจ้ะ
สะ เป๊ะ
เราก็สิให้มันเข้ากัน
หนูก็น่าข่าว ป่านนี้ป่าเล่นน้ำมัน
พี่น้องที่พี่น้องบ่ได้รู้ได้ว่าคุณสมบัติของแป้งมันเป็นอะไรแป้งข้าวเหนียวเป็นอะไรแป้งข้าวเจ้าเป็นอะไร
ฮะ อีมันเป็นสิ มันก็เป็นสิ
เฮาค้างน้ำไว้แล้วพี่น้องวันนี้ก็มาคั่นแป้ง
ไอ้นี่ตัว
น้ำที่จะใส่ก็ต้องเป็นน้ำพดพี่น้องตัวนี้พดแหละ
สนาม น้ำพอดี่
พ น้อง ได้บ่นี่
ปอแข้งอะไรป่ะ
แม่นบ่นี่
เขาก็ว่า
หาคนซาปลาสีทองน้ำ
ป่าเขาว่ามันแสบนะเขาก็ว่า
จากน้ำพอบ่นี่
มาบ่พอนะ บ่พอว่ะ อย่าบ่พอ พ่อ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 
แทง
อืมถึงอืม
ยำออกว่ะ เบิ่งดูมันสิเป็นบ่คันครั้งแรกหรือว่าสิขายหน้าเจ้าของ
บาเวทนั่ง
ตอนเฮ็ดก็เส้นข้าวเปียกเนี่ยว่าป้าสิคั่นเอง
เสร็จแล้วนะ ตอนมัน
เส้นข้าวเปียก
มืดนะ
เบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิเป็นบ่นี่
เป็นไดเอาวิ่งผู้เดียว
คนให้มันเซาเย็นก่อนเนาะ
เป็น
สิฮ้อน
ผู้เดียว มันสีหอนเออ
ไปเอาอัน
ถอนแล้ว
อันนั้นมาวางไปซะ
ผู้เดียวเลย เลย
ไปเอาจานมาวางจองไว้
นอ
มันร้อนนะ
เลยเอ้ย นอนบ่ แรงออกไปหน้าไปชี
ป้า <laughs> หอนดิ
อีลาพี่ดาอีลาพี่ดา
อย่าเฮ็ดเอาเฮ็ดซะสัน
อีลาพี่ดาอีลาพี่ดา
มันหอนนี่
โอ้ยหัง
ป้าหอนดิ
โอ้ ยหังเลย หอนแรงบ่ไป ไอ้หังเอ้ยหังน้องกะลงยาวบ่
อืม หอนหอนหอน
กะลง กะลง
เจ้าขันมันก่อนพี่น้อง ป้าหอนจริงๆ
หอนรีหรือเปล่า
อืม มันหอนธรรมดาเนี่ยั
ย ง ทั้ง
สวดสิได้กินเนาะ
ยังฮะ ตรง
ซ้อมไว้พี่น้องเพื่อว่า ไปอยู่บอนมันบ่มีต้องได้ขันเอง
เขาขันเป็นก่อนเลยหรือเปล่า
ความร้อน บ่ได้ขันไปก่อนเนี่ยขันไอ้นี่นี่นะแต่มันขันบ่ได้มันร้อน อืม
เริ่มเป็น
หอนจริงๆ
อะไร
<laughs> เข้าขันนั่นนี่บ่แม่นบ่แหละ
อยากดูไหม
<laughs> หอนแท้หอนว่า ฟ้าหอนนี่
นิ้วป้าด้วย
แต่ว่าอันแป้งมันอันนั้นเด้
เอาพัดลมมาอันนั้นมาปะ
มาเด็กนี่เป็น
เอ้าเขาให้มันหอนเลยนี่ ซาเอาโทรศัพท์มาเบิ่งใหม่ดูซะ มันคือติดนั่น โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อย่าบอกว่า มันเลี้ยว
อืม เออ เขาขันหาซะ มันหอนคือกันเขาก็ได้
หากเขาใส่ถุงมือเลย
อืม เขาเฮ็ดจังได๋มันคือเหนียวติดมือแท้ โอ้ยต้องเฮ็ดไวๆตอนหนอมหอนอีกเด้ อ๋อต้องเฮ็ดตอนไวๆตอนหอน
เขาเห็น
อ้าว ของป่ามันคือติดนั่นนี่
มันก็มาบ้ากระใส่นะปะนะฮะ
อืม
ไป หัวตั้งเอา เย็นเองได้วะ สักลง
ปิดโหลดโทรศัพท์นะ
ตั้งขู่อยู่ว่าปะนะ
อืม เด้เขาก็เฮ็ดให้มันเป็นอันนี้มัน
แต่ละ หัน
ซอยเบิ่งดูว่ามันสิเป็นเส้นข้าวเปียกบ่หรือเป็นอะไร
เอาเห็ดยาวๆ
เอาสากมาให้ป้าได้ไหม
ภาษา
อืม
เบื่อ ใส่ จับสีมุนนะเสียเลย
บ่เอามาโหลด ใส่ต้นใหญ่ก็ได้อันต้นนั้นบ่ ต้นใหญ่ติ
ตัวหน่อย
เอาต้นต้นต้นเล็กนั่น
มันนักๆนะ
แล้ว อืม อืม
อ้าว
ลองดูบัดนี้มันสิเป็นอยู่ว่าเส้นข้าวเปียก
แป้งหันแล้ว
ซอยทางใน เป็นหั้นแหล้วเนาะ
มันน่าจะจะเห็ดเงาๆเลย มันเห็ดเองก็ได้ บอกเอา
อ่าติดเลยติดเลย
เอากันยังยังอันนี้
เพิ่งรู้ว่าสิเป็นบ่พี่น้องเอ้ย
ไป เส้นหน่อยๆแล้วก็ติดนำ
เขาต้องใส่แป้งอีก
ค่ะ
เด้นี่
ติดเลยดิสิได้กิน
เขาจะได้กินพี่แข่งกับเปียกนี่นะ
ก็บ่ง่ายเลย สิเฮ็ดกินก็บ่ง่ายอีก
นี่ พี่แข่งกับเปียกนี่
เขาบดเอาสุหาเอา
กู คำยังนี่
เอามีดเฮ็ดเอา
มันมันน่ากลัว
no no no
คือเส้นข้าวเปียกว่าซั่น
เนยอย่าไปบีบปะเนยมันบีบ
จะเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ
ห้องปะนางปะนางกี่ตีคนได้มันตีมันหลดเด้อปะนาง
พี่แข่งกับเปียกนี่นะนั่นก็แข่งกับเปียกนี่
อืมก็เส้นข้าวเปียกเนาะ
อืมประมาณเลย
พี่แข่งกับเปียกพี่แข่งกับเปียก นาวะกอง
ไป
แล้วแหละ
เด้อพี่น้องเส้นที่เฮ็ดออกมาก็สิประมาณนี้เนาะแต่ว่าตอนนี้พักกินก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งว่ากินแล้วมันสิเป็นจังไดยังเฮ็ดบ่ทันแล้วพี่น้องยังลายอยู่ <laughs> ฝาดเป็นคลอนกันแล้วนี่ตอนนี้มันเย็นแล้วพี่น้องมันต้องฟ้าวๆเฮ็ดเนาะแต่ว่าเราเฮ็ด
กินข้าวเปียก
หลายเขากินแล้วประโยคนึงผู้ชายเฮ็ดเวียกเขากินแล้วพี่น้อง
เขาลงเขาเขาลงไปตัดเขา
ยังหาวเบิ่งดู เส้นที่เฮ็ดออกมานี่แม่นบ่ซะเด้จะเป็นเส้นนั่นนี่พี่น้องใส่ๆหน่อยหนึงเบิ่งเด้อว่าสิแซ่บบ่
กินกินสิปะนาง
นี่ของทิพย์พี่น้องคือใส่เส้นน้อยใช่ไหม
บ่น้อยเลย
นี่
ก็เด้อ
แซ่บบ่เส้นมันซะ
<laughs>
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อบัดนี้
ของกันเลยพี่น้อง
อื้อหือหมดเลย
เอาเอาเอา เก็บใช้เก็บเขาลูกเก็บเขาเก็บลองเหยียดข้างล่างลองเหยียดข้างล่างอืมเก็บเก็บเก็บไผ่แล้วเก็บไผ่แล้วคือก่อน
ชิมกัน อืม
มาอยากกินอืม
เส้นเหนียวขนาดเนาะสงสัยใส่แป้งข้าวเหนียวหลายโพด
เอาลายบ่ของเจ้าปะนะเอาน้อยหนึ่งอยู่พี่ก็ไล่เติมละ
ยังบ่ได้อิ่มนะ
มาปรุงด้วยกันพี่น้องเอ๋ยซีอิ๊วมาเนี่ย
น้ำบานบ่
มะเผ็ดอยู่ใช่
ลองกินสิ
อ้าวเผ็ดอีกมาเผ็ดเลย
มังนาวด้วยนะบริปาหรอ
มันดิ
เอามา มาเม็ดมา
เม็ดได้จ้ะ อ้าวโอ้ยเก็บแล้วแล้วบ่ลูกเอ๊ะไปกินสีแห้งเลย
กินข้าวเที่ยงพี่น้องตอนนี้หนึ่งโมงละหนึ่งโมงเก้านาที
เอามาก่อนกินแล้วมึงเอาก่อนกินแล้ว
อืม
นี่อยากกินแล้ว
พอก็ได้
น้ำกินแล้ว
เออพออะไรก็ได้
เออเดี๋ยว
ซีนฮะบ่ได้อัน
มึงก็บังดู
จีกปะ
เห็นว่าเนาะเออตอนเป็นตอนละมันเป็นกระดูกไปเตอะ
มาเป็นคนต้องมาเป็นหัว
อืมเส้นมันกะอันนั้นได้นุ่มๆดิ
มันก็ไม่มันกินจ้ะ
เห็นมันเก็บได้บ่ดนอ่ะคงก็
บ่ได้ใส่สารกันบูดเลยน้ำตาลใช่
เออเมื่อน้ำตาลนี่ใส่นี่ใช่ไหม
ใช่น้ำตาล
ผมได้แล้วมาเลยนี่
อืม
แต่
อ่าผมนะ
อืม
หลังจากกินข้าวเปียกแล้วก็มาเฮ็ดส่วนที่เหลือต่อให้สำเร็จพี่น้อง เหลือทิพย์กับน้องอ้วนสองคน คนอื่นไปเฮ็ดเวียกหมดแล้วไปเกี่ยวข้าวไปมัดข้าว ทิพย์อยากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่ว่าเป็นห่วงและก็แสดงความคิดเห็นมาเกี่ยวกับคลิปก่อนที่ทิพย์เอาลง ทิพย์น่ะบ่มีเจตนาอยากประจานผู้ใดแต่ว่าอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่วิ่งแท็กซี่เนาะอาจจะเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาได้ ซึ่งทิพย์กับ เอฟ ซี คนนี้ละแม่นบ่เคยติดต่อพัวพันกันมาก่อนหรือว่าบ่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวมีแต่เพิ่นทักมาในเมลตามที่ทิพย์เล่าเท่านั้นแหละพี่น้อง และทิพย์ก็เอาข้อมูลให้ตามนั้นเลย เพราะว่าผ่านมาบ่เคยมีปัญหาทิพย์ก็บ่คิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้นะ และในความรู้สึกของทิพย์ก็คือว่าเพิ่นก็บ่มีพิษมีภัยหรือว่าบ่ได้เป็นหยังหั้นนะ เพราะว่าที่ผ่านมาถ้ามันจะมีปัญหานั้นนี้เกิดขึ้นนะทิพย์จะรู้สึกได้ แต่ว่าครั้งนี้ก็รู้สึกว่าก็รู้รู้สึกนิดนึงรู้สึกที่ว่าเพิ่นบ่ add contact อิหยังกันหั้นนะ แต่ว่าโดยรวมก็คือแบบเป็นคนบ่แม่นคนอันตรายอิหยังประมาณนี้นะก็ประมาณนั้นแหละพี่น้อง ตั้งแต่ตอนนั้นจนฮอดตอนนี้คืนมื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้ติดต่อมาเทื่อเด้อพี่น้อง ตอนที่ทิพย์กำลังนั่งอัดและแม่นตอนกลางคืนแหละเพิ่นก็ยังบ่ได้ติดต่อมาเลย ก็คือสิหมดแต่ส่ำนั้นแหละพี่น้อง ทิพย์ก็เอามาแชร์เป็นอุทาหรณ์
แล้วแล้วพี่น้องคั่นแล้วก็เอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยแล้ว กินอิ่มเรียบร้อยเส้นก็ถือว่าโอเคได้แบบว่ามันนั่นมันสีแบบนุ่มๆกึดๆดีนะพี่น้องบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อหากลองเฮ็ด จิบอันเคยไปกินเทื่อหนึ่งอยู่ที่ปากสั้นอะนะ บอนหั้นนะแซ่บแซ่บเส้นเขาเจ้าขันมือหั้นนะพี่น้องขันเอาเองอะนะ มันจะเป็นเส้นใสๆแล้วก็นุ่มๆแล้วก็บ่ขาดได้ กินน่ะแซ่บแซ่บ ก็เลยแบบเอออยากลองเฮ็ดเบิ่งแต่ว่า แต่ละคนก็แต่ละสูตรบ่คือกันเนาะหลายสูตรหลายเบิ่งหั้นนะพี่น้อง แต่ที่แน่ๆก็คือว่าโอเคถ้าแบบสมมุติว่าเราอยู่ในบ่อนมันบ่มีขายจังซี้เราสามารถเฮ็ดกินได้อยู่พี่น้อง คือสมมุติว่าตอนนั้นไปไทยแบบว่าหาซื้อเส้นข้าวเปียกลาวน่ะบ่มีสามารถคั่นเอาก็ได้เดะหั้นนะก็เลยแบบเออ ลองอัน คั่นเบิ่งก็แซ่บอยู่ ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้องขอบคุณหลายๆเจ้าภาพ <laughs> ที่สนับสนุน กินเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาไว้กินมื้อแลงอีกพี่น้อง ยังอยู่เส้นแล้วก็น้ำก็ยังอยู่ มื้อแลงกินใหม่ กินเส้นหลายมื้อแล้วพี่น้องแต่ว่าซื้อกินทุกมื้อเลยมื้อนี้ก็เลยเออลองมาต้มเองกินเองเบิ่ง อ่ะ กะงวดหน้าขอให้เจ้าภาพถูกเลขอีกเด้อ <laughs> เทื่อหน้าเทื่อนี้บ่ถูกเทื่อหน้าใหม่ อ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสิลงไปมัดข้าวพี่น้อง มัดข้าวตากฝนฝนมาแล้วเมื่อกี้หน่อยนึง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี